เดี๋ยวตัดไม้แป๊บ อ้าว ไม้หายไปไหนวะ ไม่เป็นไรใช้ถ่านก็ได้ เพราะผมเป็นคนเอาถ่าน ฮะ ไฟไม่ติดใช่เหรอวะ ลองใช้ไม้ ก็ติดนี่นา สงสัยเป็นถ่าน AA น้องตาย เอ๊ะ ขออีกรอบ โอเค นัดแรกไม่เป็นไร เบ้ง ฮะ เช็คปิงกัน มันอยู่ระหว่าง 80 ถึง 120 อะ ก็ปกตินะ สงสัยต้องฟาดละ เบ้ง เฮ้ย มันเกิดขึ้นอีกแล้ว เช็คอีกรอบเพื่อความชัวร์ เนี่ย ปกตินะ ไฟฉายย่อส่วน ว้า ฮะ อ๋อ ยุงกัด เบ้ง เอานิ่งเฉย เบ้ง เอา เบ้ง เฮ้ย ฮาคิราชัน เบ้ง ลัทธิก็เอากับเขาด้วยเหรอ เอ้ย เดี๋ยวนั่นอะไรอะล่าสุดปีนต้นไม้เป็นละ ว้าทีโพสต์มาหาเลยอ่ะ วันนี้แม่งจะเอาฮาไปถึงไหนวะ ขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่าปกติกี่โมง
และสำหรับใครที่กำลังมองหา ID เพชรสุดเทพกับคลาสสุดโหด ให้นึกถึง d d Shop ลิงก์หน้าโปรเลย